ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตร Razer ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ บทที่หกด่านที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคนนี้ไปนะ นี่ครับ ไอเทมนะครับ เรทโล่เลือดแล้วก็ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับใครคนแรกนะ สวยครับ กดเรทห้าสิบแล้วก็โล่นะครับ เอาตัวกลางก่อนก็ได้นะ โหเก่งไม่โดนเลยเหรอ damage นะ เรทไม่พอนะ ก็เก็บบวกสองไว้นะครับอันนี้สำคัญเลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับดูค่าพลังงานด้วยนะ อย่างน้อยนะครับให้เหลือสิบนะครับเพราะว่า turn หน้าเราจะได้ใช้นะครับ โอเค ก็กดห้าสิบนะครับพาวแล้วก็กดโล่ด้วยนะ กันแตกนะครับ เนี่ยครับเหตุผลที่ให้ มีบวกสองติดตัวไว้นะครับเพราะว่าจะได้ปลดบาเรียได้นะ สิ่งสำคัญนะครับ คนแรกอ่ะต้องมีบวกสองนะ อัดไปเลยครับ โหไม่แตกอีกเหรอ สวยครับ ยิงปกติไปนะ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับตัวใกล้ๆนะ เติมเลือดครับ อืม น่าจะพอนะ กดชาร์จไปเลย เยี่ยมครับ เยี่ยม กดบวกสองครับ เห็นไหม เนี่ยครับ ต้องมีบวกสองติดตัวไว้นะ กดชาร์จดีกว่าวะ โอ้ย ลงไม่สวยเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวลายนะครับ รอดไหมนะ แต่ว่าเราชาร์จไปแล้วนะครับ รอบหน้าถ้ารอดนะครับ ก็น่าจะต้องเติมเลือดนะ อีกแล้วเหรอ น่าจะมีบวกสองอยู่นะ เยี่ยมครับ สวยครับ อย่างน้อยตัวเก่งก็อยู่นะ ตัวเก่งก็เป็นตัว damage นะครับ โห damage เป็นหมื่นนะ เติมเลือดนะครับ กดห้าสิบน่าจะไม่แตกนะ เผาได้เผาเลยนะ ตัวแรกนะครับ อย่าลืมนะครับ เก็บพลังงานแล้วก็เก็บบวกสองนะ ตีทิ้งไปครับ ตีปกตินะ ไม่รู้มันบัฟบาเรียอีกหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร ไม่กดดีกว่านะ ไม่เป็นไร เลือดพออยู่นะครับ อืม ทิ้งไอเทม กดโล่รอเลย สวยครับ อ่า ชาร์จพอดีเลยนะ ชาร์จครับ อัดครับ สวย น่าจะไม่แตกนะ ไม่เป็นไร จริงๆก็แตกแหละ ถ้าตัวนี้ยิงนะครับ แตกแน่ๆ ไม่เป็นไร ยังไงก็ผ่านแล้วนะ คืออยากให้ตัวแรกครับ ได้พาวบ้างนะ เออ เป็นตัวซับนะครับ เป็นตัวซับที่ดีมากนะ ก็คนแรกนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี damage นะ ต้องหาคนแรกนะครับ ที่ไม่มี damage ก็ได้ แต่มีความเร็วเยอะๆนะครับ ด่านนี้นะ